ใจน้องไปล้มละลายเอาคำว่าให้อภัยออกไปใส่หาปีเอาคารมลอยเล่เหลี่ยมมาตัวน้องจนฟังลึกเป็นฝัน น้องก็ลงเชื่อใจไอ้ตั้งดนตั้งนานเพิ่งที่หูไอ้มีชู้จนผู้คนกล่าวขาน
เออ เอาเบอร์52ครับ
น้องคะ ดูจากตัวน้องแล้ว พี่ว่าเอาอันที่เล็กกว่านี้หน่อยไหม ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอายนะ
เออค่ะคือ ผมจะเอาไปให้แฟนใส่ต่างหาก
แล้วไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้ให้เธอทดแทนใครหัวใจที่แตกสลายแต่วันนี้มันเหมือนใหม่เธอไม่เหมือนใครเธอไม่เหมือนใครหัวใจที่เป็นมือสองที่ยังจะมองใช่ไหมเรื่องราวในวันนั้นมันคงอยากจะลืมเลือนขอฉันเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ย้ำเตือน ได้ไหมเธอสัญญาจะไม่ให้มันไปรบกวนหัวใจ เธอ
โบราณบอกว่าเวลาโสด โสดนั้นคือลาภอันประเสริฐ คนที่มีคู่ไม่รู้หรอก โสดนั้นคือลาภอันประเสริฐขาดเธอไปก็คงไม่ตาย อยู่คนเดียวก็ยังสบาย
ร้องเพลงไหมเนี่ยวันเนี้ย
เอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทางขวาเด้ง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 เอวเธอเด้ง
ให้พี่ได้ก่อนให้พี่พอได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อนตะอี้จะได้ก่อนอยากจะขอน้อยเดียวฮักน้องคนเดียวขอตะอี้นิดหน่อยตะอี้จะได้ก่อนอย่าให้พี่รอคอย
เออ ก็กูแพ้ไง ก็กูแพ้คนแต่งตัวอย่างนี้ไง ทำไมหรอ
These hoes turn up, they know. When the picture man say pose, don't need no filter, no filter. Bitch.
แค่เพียงได้ยินเท่านั้นว่าสิ่งที่เธอใฝ่ฝันหากว่ามันเป็นเดือนและดาวเธอหาได้ไหม No ก็แค่เพียงคนธรรมดามันคงจะไม่ได้มีปัญญาจะเก็บเอาเดือนและดาวลงมาให้เธอ ก็แค่เพียงคนธรรมดาที่ได้แต่มอง
มีสติปัญญากูฟังวาจามีแต่อารมณ์เอาแต่วิจารณ์ชาวบ้านไปทั่วเหมือนพวกคนชั่วละคนไปชม กูด่ามึงแค่นี้มึงไม่ต้องทำหน้างงรับรองมึงฟังไม่มีเบื่อเหมือนเรือที่แล่นไปตามลมอ่ะสังคมมันเหลี่ยมจัดโถไอสัตว์มึงเหลี่ยมจริงพอใช้เหตุผลแล้วสู้ไม่ได้ก็ใช้กำลังวิเทจริงว่ะสมองมึงเท่าปลาไหลแต่หัวใจมึงอย่างกระทิงมึงทำอะไรก็ถูกไปหมดวาจาสะบดมึงสุดจริงอ่ะ
ให้พี่ได้ก่อนให้พี่พอได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อนตะอี้จะได้ก่อนอยากจะขอน้อยเดียวฮักน้องคนเดียวขอตะอี้นิดหน่อยตะอี้จะได้ก่อนอย่าให้พี่รอคอย
In the air.
حبيبي.
เสียเวลา ให้โอกาสเธอมากี่ครั้ง
มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
แม้เพลงนี้จะไม่ได้ฟัง ทุกๆคำที่เคยบอกไว้ งดงามแม้ยิ่งห้ามใจ ฉันจำได้เสมอ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่
สนุกใช่ไหมที่ทำให้ฉันต้องเจ็บ สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง รักที่
ผมไม่เหมาะกับการมีแฟนครับ ผมเหมาะกับการอยู่คนเดียวเพราะผมไม่มีคนเอาเพราะผมไม่ได้รักใครเพราะผมไม่มีหัวใจเพราะหัวใจของผมแตกสลายไปหมดแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วครับ
ความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรกับโรมิโอ ที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน
แม้ตายเป็นผีก็ยังจะรักไม่ไกล กล้า จะอ่อนวอนท่านมาจุราชเห็นใจ
อย่ามาห่วงมีสิทธิ์ทวงด้วยรักแล้วเธอเป็นอะไร ไม่จำเป็นต้องรู้ดูไม่ออกใช่ไหมเลิกวุ่นวายขนาด ถามว่ารักเขามากมายแค่ไหนถามว่าเกลียดเธอมากแค่ไหนดีกว่าไหม ถามว่าเรารักกันมากแค่ไหนรู้แค่ไม่รักเธออีกแล้วก็พอมา